เส้นทาง มาบ่อปลากระพงป๋านะนะครับ มาจากเส้นถนนใหญ่ยูเทิร์นแล้วก็จะมาเจอ ร้านปลาสลิดเจรีอยู่ซ้ายมือนะครับ นี่ฮะอยู่ซ้ายมือ สลิดเจรีนะครับ ก็พอเจอปลาสลิดเจรีปุ๊บเลี้ยวซ้ายเลย ครับเลี้ยวซ้ายก็จะเจอสะพาน แล้วก็จะเจอสะพานนะครับข้ามสะพานมาปุ๊บให้เลี้ยวขวาเลยนะครับ เลี้ยวขวาประมาณสัก200 เมตร บ่ออยู่ซ้ายมือ ครับเลี้ยวขวามาปุ๊บ ก็จะมาเจอ เดี๋ยวจะเจอบ้านสีแดงครับหลังแรกแล้วก็หลังสอง ครับ นี่ป้ายหลังคาสีแดงนะครับบ้านหลังสีแดง หลังแรกนะฮะ อยู่ซ้ายมือนะครับ ขับตรงไปอีกเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นหลังคาสีแดงนะครับก็จะเจอป้าย บ่อปลากระพงป๋ามานะนะครับ ก็เลี้ยวเข้าเลย นะครับแล้วก็จอดรถตรงนี้ได้เลยนะครับที่จอดรถ ครับ เดินไปเรื่อยๆครับหรือว่าขับไปใกล้ๆบ่อก็ได้ครับ ตอนนี้ตอนที่เราถ่ายถนนจะเปียกนิดนึงครับฝนมันตก บ่อ 5-6 ลูก ปลากระพงเป็น10 ตันเลยฮะ แต่ละบ่อ ก็มาเจอกระต๊อบก็จะมารับหลัวได้ที่นี่ครับ คือไม่ต้องเอาอะไรมาเลยมามือเปล่าเลย นี่สถานที่บ่อนะครับ นี่เป็นเจ้าของบ่อป๋ามานะครับฝากบ่อเลยครับ
ครับครับ นะ
ฝากบ่อนะครับตรงอยู่ตรงไหนเอ่ยจะบอกสถานที่บ่อ
อ๋อบ่อผมอะไร
ครับผม
บ่อผมอยู่หน้าวัดหงทองครับ ตรงทางเข้ามันจะเป็นสะพานปูนอยู่มีร้านป่ายาง อยู่หนึ่งร้าน พอเจอสะพานปูนก็เลี้ยวขึ้นสะพานปูนแล้วก็เลี้ยวฝามาประมาณ200 เมตร ก็ถึงบ่อแล้วครับ
ลองบ่อ ปลา
จะดีดีสุด
เอาอีกแล้วครับลงไปเมื่อกี้กัดอีกแล้วครับ ปลากระพงครับน้ำแดงครับ ใส่ปลาจานเลย
ไหนประจานเลย ตัวนี้8 ขีด
ตัวนี้8ประมาณ8 ขีด8 ไม้7 ตัว6 ตัว นี่ครับวันนี้พี่ดำทำหน้าที่เป็นสตาฟ ไม่มีที่อยู่ตัวนี้ร้อนครับ
ถ้าเกิดใครตกไม่เป็นมาเดี๋ยวผมสอนให้ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนกันเราก็มาช่วยเกษตรกรกันนะเพราะปลาก็โควิดออกลำบากครับตอนนี้ จัดเป็น ได้ครับ8 ขีดอยู่ครับตัวนี้8 ขีดอยู่ครับ ไหนปลาจานเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยส่งกันดิส่ง
นี่ก็ทีมงานจานเจี๊ยบกะดีกะลีกะดี กะดีสีสุขครับ ทีมงานหนึ่งในทีมงานน้าดำ Channel ครับ8 ไม้ 5 ตัวครับ โอ้6ครับเนี่ย โอ้ ตกง่ายขนาดนี้
ไม่ต้องกลัวจะมาขุดแห้วครับเตรียมเงินมาเยอะๆ
จริงๆผมไม่อยากจะคุยครับ เข้ามานี่ผมไม่แห้วแล้วครับปลาช่อนไทยหัวบ่อเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้ นี่โอ้นี่ใหญ่ครับอันนี้ใหญ่ครับน่าจะโล
ตัวนี้โลนึงครับโลนึงสวยๆครับ
ตัวนี้โลหนึ่ง มีไซส์ใหญ่มีตัวนี้ถึงกิโลครับพี่ดำครับ
ใหญ่สุดที่เห็นก็จะอยู่ประมาณโล2
โล2
แต่ก็ไม่เยอะแต่ส่วนมากจะอยู่7 ขีด8 ขีด
ครับ
ถึงโล
ใช่
กำลังสวยๆครับ
อันนี้ไซส์สวยเลยครับ
เดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อไปกัน ตอนนี้1 โลครับ1 โล
1 โลครับตัวนี้ตัวใหญ่เลย อันนี้ใหญ่ครับ เอาหัวจิกวะ
ที่เกี่ยวกับปีใหม่อะ ใส่มันหมดอะ ไป
เอาอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับ
อ่ะสองตัวครับมาดูครับว่าใครใหญ่กว่ากัน ไม่สวยครับไม่สวยใช้จานเลยครับ อันนี้น่าจะโลเหมือนกันนะเนี่ย
ได้ พี่ก็จะหลุดไป
อ้าว
บอกให้เกี่ยวเหยื่อไหม
มันขาดกลาง
ไปได้กลับด้านได้
เอาเลย
ตอนนี้ไม่ต้องเรื่องมาก
นี่ฮะสองไม้สองตัวครับ วันนี้กระดี่สีสุขเขามาโชว์ผลงานครับ อะไรก็กัดครับยกเว้นปลาครับ